สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ อืมหนึ่งสองสาม สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ ดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก นะครับ ประจำในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะแรม สิบห้า ค่ำ เดือน หก ปีฉลูนะวันนี้ก็สามารถทำการมงคลได้นะครับ นะมาพบกันที่ คลินิกดาวดาว <laughs> ของหมอฤทธิ์ผ่าดาว นะเออเพราะฉะนั้นก็ นะสนุกสนานนะอย่าไปคิดมากนะครับแต่นะจิตต้องเป็นสุขเข้าไว้ดีที่สุดอย่าเครียดนะ ถ้ายิ่งเครียดแล้วสุขภาพร่างกายของคุณยิ่ง ไม่ค่อยดีนะครับ มันก็จะเครียดไป เพราะฉะนั้น ยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใส นะเออลม ลมขึ้น <laughs> โอเค อันนี้นะครับมาพูดถึงในเรื่องของ อ่าความฝันกันเลยนะสำหรับผู้ที่ฝันในแรมสิบห้าค่ำ ความฝันในแรมสิบห้าค่ำ นะครับ ในดวงชะตา เออ แหมถ้าจะไม่ลืมแก้นะเนี่ย เออไม่เป็นไรบางบางอย่างเราก็ทำการทำการมงคลได้นะเออใช้ฤกษ์สะดวกไป นะ สะดวกไป โอเค เพราะฉะนั้นในวันนี้ แรมสิบห้าค่ำเป็นความฝัน ฝันดีนะครับเออเป็นฝันดีหรือร้ายก็จะเป็นจริงตามคำทำนาย ในวันนั้นเองเลยนะครับก็ฝันให้ดีเข้าไว้นะ <coughs> โอเคมาถึงใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวันจันทร์ ท่านรักมากนะครับแล้วก็ทำให้คุณมีเสน่ห์ดี สาหัวใหม่ในวันจันทร์มีลาภตัดผมใหม่ในวันจันทร์มีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์มีลาภทาน้ำมันในวันจันทร์เจริญรุ่งงามดี นะครับวันนี้คุณก็จัดให้เต็มที่ไปเลยนะจะบาร์บุ้งบาร์เบอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะจัดเต็ม นะ โอเคมาถึงเสี่ยง เซียมซีต่อกันเลย เซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ เป็น ห้าสิบสามโชคชะตาของท่านในช่วงนี้หยินและหยางนะครับมีความสมดุลกันดี นะทั้งในเรื่องของครอบครัวมีความสุข นะเด็กก็มีความเคารพกับผู้ใหญ่ที่ดีมีความเคารพดีในดวงชะตาสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ สิ่งที่คาดหวังหรือปรารถนาก็จะสำเร็จสมหวัง นะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ในเรื่องของความรักก็สมหวังดีในด้านของ ธุรกิจค้าขายของท่านในช่วงนี้จะได้รับผลตอบแทนที่ดีไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ นะครับในด้านของการสมัครงานของคุณเนี่ยคุณก็ต้อง เอาทนนิดนึงแต่คุณก็จะได้งานทำตามที่คุณต้องการต้องการนะครับในเรื่องของคะแนนสอบในวันนี้ก็ถือว่าดีมาก นะคะแนนสอบในวันนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับ โอเคนะมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว Today กันเลยนะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับหรือถ้าตามเกณฑ์ดวงชะตาคุณเนี่ยนะตามเกณฑ์อายุโหรตกที่ภูมิพระจันทร์ นะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อนนะครับสีที่ควรเว้นในวันนี้เลยให้เว้นสีแดงนะเพราะว่าสีแดงเป็นกาลกิณีสัญจรนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีเหลืองสีขาวสีม่วงสีส้มสีฟ้าเป็นต้นสีที่ดีสุดเลยก็คือสีม่วงสีที่รองลงมาก็คือสี ฟ้าน้ำทะเลนะครับทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ดวงชะตาของคนที่ไม่ดีประจำในวันนี้เลยนะครับก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์คนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะดวงชะตาคุณเป็นกาลกิณีสัญจรประจำวันให้ระวังในเรื่องของความเสียหายต่างๆที่มีเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับในเรื่องของไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะครับต้องระมัดระวังไว้ด้วยในดวงชะตาหรือในเรื่องของความหยิ่งยโสนะครับของเจ้าชะตาจะสร้างความเสียหายหรือปัญหาอุปสรรคให้เกิดขึ้นต่อมาดวงชะตาคนที่ดีที่สุดเลยนะครับก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์คนเกิดในวันเสาร์เนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นสีประจำวัน ดังนั้นสิ่งเก่าๆหรือเรื่องราวเก่าๆที่เกิดขึ้นจะนำผลประโยชน์และนำรายได้ต่างๆมาให้กับเจ้าชะตาแม้จะมาช้าไปบ้างแต่ก็ได้มามากชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับคุณจะได้มาจากบุคคลซึ่งเป็นคนที่รูปร่าง ผิวคล้ำรูปร่างใหญ่นะครับพูดจาน้อยนะหรือพูดแต่ละครั้งออกมาได้แสบสันนะใช้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมให้กับเจ้าชะตาประสบผลความสำเร็จต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับถือว่าเจ้าชะตาจะมีความรู้ในเรื่องของวิชาการมากขึ้นส่งผลให้เจ้าชะตามีความมั่นคงในชีวิตความรู้สติปัญญาคือทรัพย์ทำให้เจ้าชะตาเกิดความมั่นคงดาวพฤหัสบดีอยู่ที่ไหนในวันนี้คุณจะมีโอกาสได้เงินได้ทองประสบผลความสำเร็จต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับถือว่าเจ้าชะตาจะเหน็ดเหนื่อยกับความเชื่อนะครับหรือเหน็ดเหนื่อยกับอบายมุขต่างๆที่เข้ามาหรือเจ้าชะตาให้ความสนใจจะทำให้ต้องเหน็ดเหนื่อยหรือจะต้องพยายามไขว่คว้าเพื่อให้ประสบผลความสำเร็จตามที่มุ่งหวังไว้แต่ผลตอบรับตอบแทนกลับได้ไม่คุ้มค่าตามที่เจ้าชะตาคาดหวังเอาไว้ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์เจ้าชะตาจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนและรับการอุดหนุนจุนเจือทางด้านการเงินจากผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างที่ดีซึ่งลักษณะคนที่ช่วยเหลือเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ผิวพรรณผิวขาวหรือขาวเหลืองมีฐานะทางด้านการเงินที่ดีในเรื่องของคำพูดพูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนเป็นคนที่ มีคนให้การเชื่อถือในคำพูดของเจ้าชะตาจะส่งผลให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยประณีตเกรงใจคนในเรื่องของการพูดคุยหรือการสื่อสารต่างๆก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะในเรื่องของกิจการการงานต่างๆหรือสิ่งที่เจ้าชะตาให้ความสนใจต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารนะครับคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยให้คุณระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะโรคที่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดอุบัติเหตุกล้ามเนื้อภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยที่จะดีนักในวันนี้ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยติดต่อหรือสัญญาตลอดจนถึงคำพูดคำจาของเจ้าชะตาจะส่งผลให้สังคมคนรอบข้างให้การเชื่อถือในคำพูดให้ความศรัทธาและเกรงใจเจ้าชะตามากขึ้นมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายมีวาสนาที่ดีประสบผลความสำเร็จนะก็ขอให้คุณประสบผลความสำเร็จนะครับดวงดาวในวันนี้ก็จะมีเฉพาะดาวพุธเท่านั้นนะครับดาวพุธที่ยังเสียอยู่นะนอกนั้นก็ถือว่าเป็นปกติ นะครับในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังภัยทางอากาศของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูง คนเกิดในวันพุธกลางวันชาวราศีเมถุนชาวลัคนาราศีกัน นะครับก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะในดวงชะตาของคุณมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็วเลยนะ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะครับในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานดาวเสาร์ในวันนี้ถือว่าคุณจะมีโชคลาภ ในด้านของการงาน นะครับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยก็อาจจะสุขภาพร่างกายก็อาจจะป่วยการเมืองไปบ้าง นะครับ ในเรื่องของการเงินวันนี้จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือทางด้านการเงินที่ดี นะครับ ความรักของคุณเนี่ยคู่ก็เป็นมิตรที่ดีด้วยนะในดวงชะตาของชาวราศีเมษนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภดาวการงานของคุณในวันนี้ ถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยจะต้องใช้ความอดทนสูง นะครับ ในด้านการงานเนี่ยเจ้าชะตาอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อย และต้องใช้ความเพียรความพยายามในการทำงานจึงจะประสบผลความสำเร็จ ในเรื่องของการเงินอิทธิพลดาวพุธกระดุมภาคภูมิรัก วันนี้การเงินของคุณก็มีโอกาสได้เงินนะครับทำธุรกรรมอะไรก็มีโอกาสที่จะผ่านประสบผลความสำเร็จ ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญารวมถึงในเรื่องของคดีความไว้ด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยในดวงชะตาวันนี้คุณอาจจะทำตัวเป็นคนแก่ นะเออในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพวินาศ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้อำนาจหน้าที่ ของคุณนะครับ อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นได้ ดาวพฤหัสบดีของคุณก็อยู่ในภพสู่ภะ ถือว่าดาวการงานของคุณในวันนี้ก็จะมีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตา ดาวการเงินก็ยังอยู่ในภพลาภะเป็นปฐมเกณฑ์ นะครับ คุณก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้เงินได้ทอง โชคลาภต่างๆนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของงาน นะครับ คือมันดวงคุณจะส่งผลในเรื่องของสุขภาพ พอดีถ้าคุณเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยมันก็จะส่งผลถึงในเรื่องของงานคุณ ไม่สามารถทำได้นะครับเออเนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพอะไรก็แล้วแต่ ในเรื่องของการเงินในวันนี้ถือว่าจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะครับ หรือคุณมีเกณฑ์การจะมีปัญหาอุบัติเหตุมีเรื่องเสียหายในเรื่องของงานก็ได้ ต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนในเรื่องของความรัก ถือว่าคนรักคู่ครองก็จะนำโชคลาภมาให้ ชาวราศีกันนะ ไอ้ราศีกรกฎ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องของงานในวันนี้คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี พบมิตรที่ดีในเรื่องของการงาน ส่วนการเงินของคุณทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จ ในเรื่องของความรัก ถือว่าคู่ครองคุณจะเป็นคนที่ขยัน ในการทำมาหากินนะครับ ในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยดวงชะตาในเรื่องของการงานในวันนี้ ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีในดวงชะตา แต่ในเรื่องของความรักและจิตใจของคุณเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องแบบร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม ในดวงชะตาในเรื่องของความรัก นะครับ ร้อนมากก็ไปดื่มน้ำ นะ เออ ไปอาบน้ำ ไปแช่ในกะละมัง <laughs> กระมังกระมังนะเออตามคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้งานนะ มีงานติดต่อมานู่นนี่นั่นดาวการเงินของคุณก็จะมีผลมีดอกมีผลมีกำไรเข้ามานะครับ จะมีโชคลาภญาติพี่น้องในวันนี้ก็ถือว่าดี ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคใดๆ แต่ดาวประจำตัวชาวราศีพฤษภชาวราศีตุลเนี่ย คุณไปอยู่ในภพมรณะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังปัญหาอุปสรรคนิดนึงนะ ในดวงชะตาของคุณทำอะไรโดยความไม่ประมาท ให้ระวังในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับลมพัดลมเพด้วยนะ ในดวงชะตาของคุณ โอเค ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับ อิทธิพลดาวอาทิตย์ก็ยังอยู่ในภพอาริ กรรมะเป็นอริงานมักมีอุปสรรคปัญหานะครับ มีความยากลำบาก ถ้าคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานอะไรก็แล้วแต่นะ ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ จะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณนะ ส่วนในเรื่องของการเงินอิทธิพลดาวพฤหัสบดีก็อยู่ในภพพันธุ การเงินคุณมีความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่นที่ดีนะครับ ความรักก็อาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจบ้างนะ แต่คนรักก็ให้การพึ่งพาช่วยเหลือได้ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูในดวงชะตาของคุณเนี่ยวันนี้ถือว่าคุณจะมีความมั่นคงมาก การเงินถือว่าจะมีโชคลาภได้เงินเก่าๆ สิ่งเก่าๆเดิมๆในดวงชะตาของคุณนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะนำโชคลาภมาให้นะครับ ในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะ ก็ต้องรอบคอบและอดทนนะครับ อย่าใช้อารมณ์นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรดวงชะตาของคุณในวันนี้โชคลาภเข้าเต็มๆครับ เออ ก็ขอให้คุณโชคดี ในเรื่องของการเงินต้องขยันในการทำมาหากินนะ การเงินคุณก็ขึ้นอยู่กับความขยัน ขึ้นอยู่กับความอดทนของคุณนะครับ ในดวงชะตา ในเรื่องของการงานดาวศุกร์อยู่ภพปุตตะวันนี้การงานถือว่าได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ ในดวงชะตาของคุณ ญาติพี่น้องไม่ค่อยดีในวันนี้นะ ต่อมา ชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมวันนี้เงินเข้าครับ เออ เงินเป็นกอบเป็นกำเลยนะ คุณอาจจะได้ห้าหมื่น ห้าแสน ห้าล้าน เออ ขอให้โชคดีแล้วกันนะ ในดวงชะตาของคุณ ไม่ท้ายมาก ได้เงินก็ถือว่าดีแล้วกันนะ เออ ผ่านผ่านผ่าน ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนดวงชะตาคุณเนี่ยแตกต่างกันมาก เอ่อนะดาวมูล ดาวมูลมูลละเนี่ยทรัพย์สินนะมันไปอยู่ในภพที่เสียมันก็เสีย นะมันก็ยิ่งเสียมากเข้าไปใหญ่ในดวงชะตาคุณ นะครับก็ต้องระวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี การงานก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องไปรีบร้อนต่อสิ่งใด ในดวงชะตา นะครับ ในเรื่องของความรักคนรักคู่ครองก็อาจจะใช้อารมณ์บ้าง นะเพราะฉะนั้นก็ต้อง อให้อภัยอดทนนะเอออย่าไปคิดมากในสิ่งต่างๆนะครับ โอเค อันนี้ครบแล้ว สิบสอง ราศีนะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติมว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชุดใบที่หนึ่งนะครับ ชุดใบที่สอง ชุดใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวิเริ่มเจงหงอสาสีหงอฉีกป่วยเข้าจับ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ครับ The Devil นะครับเออ งั้นให้คุณหักห้ามใจตัวเองนิดนึง นะในเรื่องงานเกี่ยวข้องกับอบายมุขต่างๆการพนันขันต่อนู่นนี่นั่น นะการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนี่ยหรือสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับก็ถือว่าดีในเรื่องของการเงินผลกำไรอาจจะน้อยแต่ก็ได้เรื่อยๆนะครับในเรื่องของความรักนะอาจจะมีความหรือหลงไหลอาจจะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะในเรื่องของความรักนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ก็ สามดาบเจ็บปวดหัวใจรวดร้าวมีความทุกข์ ที่ไม่เหมือนกัน นะครับการงานระวังหุ้นส่วนมีปัญหาระวังตกงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนย้ายงานนะครับการเงินก็มีเรื่องเสียทรัพย์ ความรักก็อดอกหักพัดพราก เออในดวงตามคุณ ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟ้า The Sun นะครับคุณได้ The Sun นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถือว่าคุณก็จะมีความสุขมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในดวงชะตาของคุณสมัครงานก็ได้งานมีข่าวดีเรื่องการเงิน นะครับคนโสดก็มีโอกาสพบรัก มีโอกาสที่จะมีแฟนสูง นะ เอาแฟนเหรอไม่เอาแอร์เหรอใช่ไหมแฟนคือพัดลมไม่ใช่เหรอ <laughs> ขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลย แหมขอโทษทีนะเออเล่นมุกแป๊กไปหน่อยก็ถอถอนถอนนะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ